รู้ไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ save gold ได้มากกว่า1,000โก ต่อตัวละคร ต่อวันเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ ดูได้เลยครับในคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเรื่องที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมเนาะก็จะเป็น Daily Quest หรือที่เราเรียกกันในเกม Lost Ark ว่า Una Task นั่นเองนะครับ ซึ่ง Una Task เนี่ยไอตัว Daily มันไม่ได้สำคัญเท่ากับตัว Reputation Status นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่า Reputation Status เนี่ยให้อะไรเพื่อนๆได้บ้างนะครับ เพื่อนๆจะร้องว้าวและอาจจะต้องเตรียมการใหม่ในการ set up ที่จะทำ Una Task ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักและตัวรองของเพื่อนๆไปเดี๋ยวนะพาไปดูกันนะครับสำหรับการทำ Daily Quest หรือว่า Una Task ของเราเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยจะทำได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวที่มันจะเพิ่มอย่างเช่น Una Task Daily บวก1อันนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้จาก ตัว Mary Shop หรือว่าจะเป็นจาก Event นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะเกี่ยวกับกลางปี Event Exchange น่าจะแลกได้ประมาณ 5 ครั้งต่ออาทิตย์มั้งนั้นไม่มั่นใจแต่มันจะแลกแล้วก็แลกสามารถใช้ได้เรื่อยๆก็เพิ่มจาก 3 ก็จะเพิ่มเป็น 4 นะครับซึ่งถ้าอันที่เราแลกจาก NPC เนี่ยเราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ถ้าสมมติเราซื้อจาก Mary Shop เราจะใช้เพิ่มได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 ตัวละครนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆซื้อมา 2 อัน เพื่อนๆใช้กับตัวหลักไป 1 แล้วก็เอาไปใช้ตัวรองอีก 1 ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ boost ในการที่จะแบบเพิ่ม status เพิ่มค่า reputation ค่า EXP อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า Una Task หรือว่า Daily Quest ของเราเนี่ยมันเหมือนกับมันทำได้แค่ 3 ครั้ง และเพื่อนๆอาจจะโฟกัสไปที่เกี่ยวกับอะไรครับ เพื่อนๆอาจจะไปโฟกัสที่เกี่ยวกับ Silver ทั้งหมดนะครับ แต่นัดอยากจะบอกว่าความคุ้มค่าของการทำ Una Task เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวนัดจะพูดเป็นเรื่องแรกเลยละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนนะครับที่เป็นตัวหลักและเพื่อนๆต้องการที่จะอัปเกรดเกียร์นะครับ ต้องการที่อัปเกรดเกียร์นะ นัดแนะนำนะครับ ให้ตัวหลักของเพื่อนๆเนี่ยทำ Leap Stone นะครับให้หมดอย่างเช่นถ้าสมมติเพื่อนๆมีตัวหลักสักประมาณ 3 ตัวใช่ไหมอยู่ tier 3หมดแล้วนะครับต้องแนะนำนะอยู่ tier 3หมดแล้วค่อยทำ Leap Stone นะถ้าสมมติอยู่ tier อื่นเนี่ยทำ Silver จะคุ้มกว่านะครับสมมติเพื่อนๆเห็นหมดแล้วว่าเอ้ยเนี่ย Leap Stone มีอันไหนที่คุ้มที่สุดก็คือจะเป็น 5 อันใช่ไหมครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกรับมาได้ 3 อันนะครับพอเพื่อนๆเลือกรับมา 3 อัน ถ้าเพื่อนๆเคยทำเสร็จแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะติ๊กรูปนี่นะครับสามารถที่จะติ๊กรูป ดวงดาวนี่นะก็คือเป็น add to favorite ของเพื่อนๆได้นะสมมุตินัดกด accept ไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะเหมือนกับเรียงได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะทำแค่อันนี้แล้วเวลาถ้าสมมติเพื่อนๆจะหาเอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติเพื่อนๆหาโอ้โหมีตั้ง 19 หน้ากว่าเราจะหาเจออันที่เราอยากทำมันยากถูกต้องไหมฉะนั้นเพื่อนๆกดไปที่นี่นะครับเลือกตรงนี้แล้วเขียนว่า add favorite นะครับแล้วก็เนี่ยปุ๊บเพื่อนๆก็จะเจออันที่เราเหมือนกับวางแผนไว้ว่าเนี่ยตัวหลักเราจะทำ Leap Stone ทั้งหมดถูกต้องไหมครับ และ priority สำคัญหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเลือกอันที่ให้ Leap Stone มากที่สุดอันดับ1แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะมาดูอันที่เพื่อนๆให้ ให้อะไรเอ่ย ให้ EXP หรือ Reputation เป็นตัวรองนะครับ อันนี้นะจะพูดในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับเลือกตัวหลักเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับว่าเราทำ Leap Stone อ่ะเพื่อนๆมี 4 ตัว เพื่อนๆทำ Leap Stone ไป3 quest ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ ซึ่งการให้ความสำคัญเนี่ยก็คือ Leap Stone เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่วน EXP หรือ Reputation ที่มันจะทำให้เพื่อนๆแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถที่จะได้ของอย่างเช่นเพื่อนๆอยากจะได้ Wisdom Potion หรือ Potion เพิ่ม stat ต่างๆ หรือ Skill Point Potion มันก็มีนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกนั้นเป็น priority ที่ 2 แต่มันจะมีการลังเลอยู่ 2 อย่างอย่างเช่น มีอันนึงที่ให้ Leap Stone 5 อัน แต่ไม่ให้ EXP แล้ว เพราะว่าเราเก็บจนเต็มแล้วถูกต้องไหมอย่างเช่นอันเนี้ยนัดเก็บจนเต็มแล้ว กับอีกอันนึงที่ให้ Leap Stone 4 อันนะครับ แต่ยังให้ EXP อยู่ อันนี้นัดแนะนำนะ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกอันที่ให้ Leap Stone 4 อันนะครับ แล้วก็อีกอันที่ให้ EXP นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็น long term goal ของเพื่อนๆ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆแบบอ่ะปลดล็อก silver ปลดล็อก potion เพื่อที่จะจีบ NPC ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลังๆไปเดี๋ยวน่าจะเปิดให้ดูนะ เพราะหลังๆไปเพื่อนๆจะใช้status เยอะมากๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เฮ้ยเนี่ย คุณนัทหรือว่าคุณไมโลเนี่ยเอาพวก stat อันเนี้ยมาจากไหน เดี๋ยวนัทจะทำในคลิปต่อไป สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะ ถ้าสมมติมีคนขอมาเยอะเดี๋ยวนัทจะทำให้นะครับอ่ะอันนี้เราก็พูดถึงเกี่ยวกับตัวหลักแล้วนะ เรามาดูตัวรองนะครับสำหรับตัวรองนะนัทจะแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับ สำหรับการทำ Una's Task สำหรับตัวรองนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆเลย แต่นัทจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับเมื่อกี้นัทบอกไปแล้วนะว่าคำว่า reputation status เนี่ยมันมีความสำคัญมากแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวรองเนาะเดี๋ยวนัทจะกดให้ดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ skill point potion เนี่ยเพื่อนๆกดไปที่ item นะครับแล้วก็กดที่ skill point potion นะครับเพื่อนกดมาเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเนี่ย เพื่อนๆต้องทำไปอันนี้ทำไป 2 วัน 3 วันก็เป็น 5 วันแล้วนะอีก 5 วันเพื่อนๆต้องทำถึง 10 วัน เพื่อที่เพื่อนๆจะทำเพื่อให้เพื่อนๆจะได้ skill point และได้ silver นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของแถมเนาะ skill point ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับหัวใจหลักในการที่เราอยากจะได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องทำ quest พวกนี้ไปให้เสร็จนั่นเอง พอเพื่อนๆทำเสร็จครบ 10 วันแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะได้ skill point แต่ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปดูสมมตินะกดนี่นะครับ กดรับ Whispering Minute นะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าของรางวัลอ่ะบางทีเห็นไหมมันได้แค่หัวใจ Providence Stone แล้วก็เป็น Reputation อันนี้เราไม่สนใจเนาะก็ได้เป็นแค่ Providence Stone ถ้าเพื่อนๆเอาตัวหลักมาทำมันจะไม่คุ้มถูกต้องไหมครับ เพราะว่าตัวหลักเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะทำ Leap Stone แล้วมันจะคุ้มกว่า ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ราคา Leap Stone ณตอนนี้ที่นัดอัดนะ มันอยู่ที่ก้อนละ 150 50 โกนะครับ Great Honor Leap Stone นะของ tier 3นะครับ เพื่อนๆทำ5อันก็เท่ากับเท่าไหร่ 600 โก เพื่อนๆทำ3อัน 6 38 เพื่อนๆ save gold ไปได้แล้ว 1,800 โกในการที่เอามาอัปเกรดตัวละครนะ ฉะนั้นเพื่อนๆใช้ตัวหลักมันจะไม่คุ้มเอามากๆ เราควรที่จะเอาตัวเด็กในการทำ อันนี้นะครับเกี่ยวกับ reputation ของที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นอันดับหนึ่งนะ หรือเพื่อนๆอยากจะได้ Giant Heart สมมตินะอยากได้ Giant Heart มากๆอันนี้นะทำเสร็จละไม่ได้ สมมติเพื่อนๆอยากจะได้ Giant Heart อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยก็เอาตัวรองมาทำเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆเอาตัวหลักไปรับใช่ไหมครับเพื่อนๆเอาตัวหลักไปรับบางทีของที่มันได้อะอย่างที่นัทบอกไปว่ามันไม่คุ้มเนี่ยเห็นไหมมันได้แค่ silver silver มันอาจจะคุ้มในบางคนถูกต้องไหมแต่ Leap Stone ยังไงมันก็สำคัญกว่าตั้ง 600 เลยนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คืออันดับหนึ่งนะก็คือเกี่ยวกับ reputation หรือว่าของที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ ซึ่งของเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น skill point หรือ Island Soul หรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่า Masterpiece ก็มีนะ Masterpiece นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สามารถที่ search ได้ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็กดแบบ accept ไปเลย หรือถ้าบางทีเพื่อนๆหาไม่เจอเพื่อนๆก็สามารถที่จะต้องไปทำ quest ก่อนนะ สามารถกด search ใน Google ได้นะครับ เรามาที่อันดับ2นะครับ เพื่อนๆคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้ silver หายากมากๆ ไม่ใช่ว่าหายากดิมันก็หาง่าย แต่การใช้มันก็ใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่เราจะหา silver ได้แบบ passive และได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือการทำ Una Daily Task ซึ่งนัทได้พูดเกี่ยวกับเทคนิคการหา silver ในรอบที่แล้วที่นัทบอกว่านัทจะทำเนาะเดี๋ยวนัทก็ทำใน เกี่ยวกับวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ ตัวละครนัทเนี่ยเป็นตัวละครแบบ fresh เลยนะ ก็คือแบบเพิ่งจัมมานะครับ เดี๋ยวนัทจะทำให้ดูนะ คือพูดง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆยิ่ง i level สูงยิ่งอยู่ tier สูงนะครับ silver ที่ได้ต่อครั้งต่อวันก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเพื่อนๆสร้างตัวละครนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ save จุด save นะเพื่อนๆน่าจะเกิดที่ World นะเพื่อให้เพื่อนๆ save ที่ตัว World ก่อนนะครับ ก็คือ save ไอตัวเนี่ยที่ Portal Statue ไว้ตัวที่ World ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวนะจะบอกนะว่าเพราะทำไม และให้เพื่อนๆนะครับพายเรือนะครับมาที่โลแปงนะโลแปงก็คือจะอยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างเกาะแบบเขาเรียกว่าเมืองหลักๆ เลย เพื่อนๆมาที่โลแปงปุ๊บนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยมีแบบปีก Crystalline Aura นะครับมี VIP นั่นเองเพื่อนๆจะมีไบฟอสอยู่อย่างต่ำประมาณ 3 อันเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆทำเหมือนกับหาของได้อีกนะครับ น่าจะเป็น Island Soul บ้านนะจะไม่ได้ก็จะเปิดได้อีก 4 อันแต่ที่จริง3อันก็เพียงพอแล้วนะอ่ะให้เพื่อนๆมาที่โลแปงนะครับสำคัญนะครับตัวหลักเพื่อนๆต้องทำ quest ที่โลแปงเสร็จแล้วนะ ซึ่งนะเชื่อว่าทุกคนทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆทำ quest ที่โลแปง เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเอาตัวรองมานะครับ แล้วก็กด Save Location อันแรกนะครับ เป็นโลแปงอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะใส่คำว่าอ่ะโลแปงไปนะครับ และให้เพื่อนๆทำอะไรครับ กด Alternate J มาเปิด Una's Task Daily แล้วก็กดเป็น Location มานะครับ Location เพื่อนๆก็ใส่คำว่า Silver เอ้ยเพื่อนๆก็ใส่คำว่าโลแปงเลยนะครับ ใส่โลแปงปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกอันที่ได้เยอะที่สุด ก็คืออันที่ได้เยอะที่สุดจะมี 3 เมืองนั่นเองก็คือจะเป็นชูชายเวิร์นอาร์เทนไทนะครับอ่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วอาร์เจนตินนัทพูดผิดอ่ะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมนัทถึงให้ save World นะครับเพราะเพื่อนๆจะสามารถประหยัดโกเอ้ยประหยัด silver ไปได้อีก 1,000 silver เพราะทุกๆครั้งที่เพื่อนๆกด warp ไปเนี่ยเพื่อนๆจะเสีย 1,000 silver นะก็ถือว่าเป็นการ save ถ้าเพื่อนๆยิ่งเลเวลสูงนะครับจะยิ่งได้ silver เยอะนะครับเพื่อนๆก็กดไปนะครับอันนี้ง่ายมากๆเลยเนี่ยเราจะคุยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคุยแค่ตรงนี้นะครับใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะครับต่อวันต่อตัวนะถ้าคอมใครเร็วก็จะเร็วกว่านั้นนะครับหรือถ้าตัวไหนมีเขาเรียกว่าความเร็วในการเดินมันก็จะยิ่งเร็วกว่านั้นนะอ่ะอันดับแรกนะครับก็คือให้เพื่อนๆกด F2 นะครับแล้วก็กด warp ไป World ถูกต้องไหมอ่ะ พอเพื่อนๆมาที่ World แล้วนะครับเพื่อนๆจะกด warp อยู่ในเมืองถูกต้องไหมแต่ NPC ที่จะให้เราไปส่ง quest มันจะอยู่ตรงท่าเรือนะครับก็ให้กด warp ไปสำหรับใครที่มี VIP มันก็จะ warp ฟรีนะถือว่าประหยัด silver ไปได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มี VIP นะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเอาโกไปแลกเป็น blue crystal นะครับก็คือคริสตัลสีม่วง แล้วก็ใช้คริสตัลสีม่วงซื้อ VIP นะครับหรือซื้อ crystalline aura นั่นเองเพราะว่ามันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะอ่ะอันแรกนะครับที่เราจะส่งก็คือจะเป็นนี่นะครับที่ NPC ตัวนี้นะนัทจะไม่ส่งนะเพราะนัทยังไม่ต้องการ silver อ่ะปุ๊บนัทส่งไปแล้วนัทก็จะได้ silver มานะครับสำหรับ quest ที่2นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกไปอาร์เจนตินหรือว่าจะเลือกไปชูชายก็ได้ แต่นัทจะเลือกอันที่เสีย silver น้อยที่สุดนะครับพอเพื่อนๆมาถึงอาร์เจนตินแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมาเหมือนกับใกล้มากๆเนาะเพราะ NPC ทุกตัวเนี่ยจะอยู่ติดกับท่าเรือตลอดเลย มันก็จะชื่อบาคาร์ดี้นะครับก่อนถึงตรงนี้นะเพื่อนๆก็ส่ง quest แล้วก็ได้ silver ไปนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนเลเวลของเพื่อนๆนะและเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืม save Bifrost ไว้นะนะก็อ่ะกด save location ปุ๊บแล้วก็ใส่ไปอ่ะอาร์เจนตินหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ปุ๊บพอนัดเสร็จตรงนี้ทำเหมือนเดิมครับก็คือไปที่ท่าเรือนะครับแล้วก็ไปชูชาย และก็ save ที่ชูชายเหมือนเดิม เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีเหมือนกับเหมือน silver แบบแทบจะ unlimit ในการใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนกับเป็นการสร้าง passive silver ต่อวันในตัวเด็กที่เพื่อนๆไม่ต้องการเนาะนะฮะแต่ silver เนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะไม่ได้เหมือนกับ reputation status นะในการที่เพื่อนๆอยากจะได้ของนะครับอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับ Una's Task เนาะสำหรับ Una's Task นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัว main เพื่อนๆนะก็คือเพื่อนๆควรที่จะโฟกัสไปที่ Leap Stone นะครับหรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆขาดนะถ้าบางอย่างเพื่อนๆอาจจะมี Leap Stone เยอะมากๆ เพื่อนๆอาจจะไปโฟกัสอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นอ่ะอาจจะเป็น shard อาจจะเป็น silver หรือเพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยอยากจะได้ reputation ของอันนี้จริงๆ ก็สามารถที่จะทำอันนั้นได้ อันนี้สำหรับตัวหลักนะครับอย่าลืมนะ แล้วก็สำหรับตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะแบ่งเป็น 2 อันอย่างที่นัดบอกไปนะครับ ก็คืออันแรกนะครับเกี่ยวกับ reputation บางอันอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆต้องทำ Astray อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่า Astray มันไม่ได้ให้ของดีเลยใน Quest Daily ก็คือให้แค่ Silver หรือว่าอาจจะเป็น Providence อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ไม่อยากเอาตัวหลักไป เพราะว่าเพื่อนๆต้องการให้เก็บ Leap Stone ถูกต้องไหม เพื่อนๆก็สามารถที่ใช้ตัวรองนะครับทำได้โอเค และอันนี้นัดมีขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับบาง quest อย่างเช่นตุกกี้ Astray หรือว่า Ghost Ship หรือบาง quest ที่มันยากๆ หรือบางอันที่เพื่อนๆ ไม่อยากจะทำนะครับ นัดแนะนำนะให้เพื่อนๆ สามารถซื้อของหรือว่าสามารถที่จะเอานี่นะครับ Una's Task Daily Instant นะครับ โดยการที่เพื่อนๆ สามารถที่จะทำให้มันเสร็จได้เลย การที่จะทำเสร็จได้เลยคือทำยังไงนะครับเดี๋ยวนัทจะทำให้ดูเลยนะ ก็คือการที่เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่เดี๋ยวนะเปิดให้ดูaccepted quest ใช่ไหมครับ สมมตินัทจะทำอันนี้ให้เสร็จอย่างเช่น Whispering Minute อย่างเงี้ยนัทไม่อยากจะไปไอเมืองลาลาบายนัทก็สามารถที่จะกด finish now ต้องกดไปที่หน้า alternate J เท่านั้นนะ แล้วก็กดโอเคปุ๊บ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเสร็จเลยนะครับ ก็คือทำไอ้พวกที่ยากๆ ก็คืออย่างที่บอกไป อาจจะเป็น a s t Black Fang ใช่ไหม Ghost Ship หรือตุกกี้อะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆไม่อยากจะแบบเอ้ยไปทำหรือมันต้องมีแบบ timer หรือว่ามันทำยากหรือว่ามอนยากก็สามารถที่ใช้ตัวรองเนี่ยกดทำอย่างนี้ได้นะครับถือว่าประหยัดเวลาไปได้มากๆเลยนะอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ silver นะก็บอกไปแล้วเนาะก็คือเป็นการที่แบบเพื่อนๆไปโลแปงนั่นเองนะครับก็พอเพื่อนๆเก็บโลแปงเพื่อนๆก็เอาในที่แบบเหมือนกับให้ silver เยอะที่สุดแล้วก็set up Bifrost ตามตำแหน่งที่นัดทำไว้ให้เนาะเพื่อนๆอาจจะมีแบบตัวรองสัก 3 ตัวที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาเก็บก็คือแบบก็จะได้แบบฟรีๆไปแล้วนะครับ silver ฟรีๆไปแล้วนะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็สามารถที่กดไลค์กด subscribe ให้นัด MYRO Gaming ได้นะครับและตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสนับสนุนนัดนอกจากการกดไลค์กด subscribe นะครับสามารถที่จะกด Join Member ของนัดได้เลยนะครับและนัดยังมี Discord ด้วยนะครับอ่ะลิงก์อยู่ใน description นะครับวันนี้นัดไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ